ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของสงครามทางการค้าที่เกิดขึ้นเรามาประเมินภาพรวมกันนะคะว่าในยุคของทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยมันส่งผลต่อตลาดการเงินของเอเชียอย่างไรกันบ้างแต่ตอนนี้เราไปติดตามกันในช่วงของ Market Update ค่ะ จริงๆสำหรับค่าเงินบาทเองก็ถือว่าแข็งค่ามากที่สุดในรอบ หก เดือนกันติดต่อมา สอง วันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลุดจากระดับ สามสิบสาม บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ทีนี้ท่ามกลางการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐเอง รวมถึงภาวะที่ความเชื่อมั่นต่อสินทรัพย์สหรัฐถูกสั่นคลอนกันไป เกี่ยวกับนโยบายกีดกันทางการค้าของรัฐบาลทรัมป์ สองจุดศูนย์ ขณะที่ราคาทองคำเองก็ถือว่าปรับตัวทำจุดสูงสุดใหม่ เป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่องก็อย่างเมื่อวานนี้ล่าสุดเราก็จะได้เห็นราคาทองคำโลกเองที่ก็เดินหน้าทะยานกันไป สามพันสามร้อยหกสิบ เหรียญสหรัฐต่อทริออสก่อนที่ในช่วงบ่ายนะคะจะมีแรงขายทำกำไรในระหว่างทางออกมา ทีนี้ถ้าดูจาก year to date หรือว่าตั้งแต่ต้นปียันปัจจุบันเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าไปแล้วกว่า สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าสอดคล้องกับสกุลเงินหลายประเทศในภูมิภาคโดยตามการรวบรวมข้อมูลจาก Bloomberg นะวันที่ สิบเจ็ด เมษายนก็พบว่า year to date เนี่ยสกุลเงินเอเชียต่างๆมีการเคลื่อนไหวโดยเริ่มกันที่ค่าเงินเยนญี่ปุ่น แข็งค่า เก้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าเงินวอนของเกาหลีใต้แข็งค่ามา สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เงินบาทของไทยแข็งค่า สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ริงกิตมาเลเซียแข็งค่า หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าเงินหยวนของจีนอ่อนค่ามา ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดองเวียดนามอ่อนค่า หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีค่าเงินรูเปียของอินโดนีเซียอ่อนค่า สี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยแบงก์ชาติได้เตือนด้วยว่าแนวโน้มเงินบาทในช่วงนี้ก็มีทิศทางของความผันผวนขึ้นมาโดยทางคุณศักภพพันยานุกูลผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยก็มองว่าเงินบาทที่แข็งค่าในช่วงนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเหตุจากที่ตลาดก็ได้ตีความว่านโยบายภาษีศุลกากร tariff ของสหรัฐไม่น่าจะเป็นผลดีต่อสหรัฐเองทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงมานอกจากนี้สหรัฐยังมีการเข้าแทรกแซงอัตราแลกเปลี่ยนประกอบไปด้วยเพื่อสร้างสมดุลทางการค้านอกเหนือจากการใช้มาตรการ tariff ซึ่งคุณศักภพก็ยืนยันอีกว่าการเคลื่อนไหวของเงินบาทยังเป็นการสอดคล้องกับสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาค นอกจากนี้แบงก์ชาติยังไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเงินบาทที่ผิดปกติไปจากปัจจัยพื้นฐานแล้วก็สำหรับแนวโน้มค่าเงินบาทคุณศักภพก็ระบุด้วยว่าน่าจะผันผวนต่อไปอย่างแน่นอนเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆยังไม่จบและอาจมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาได้ตลอดทีนี้ทางคุณศักภพก็กล่าวในงาน Media Briefing นะคะของในหัวข้อวิเคราะห์ ผลกระทบเบื้องต้นของนโยบายการค้าโลกต่อเศรษฐกิจไทย ว่าจากการประชุมกนง.ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์กนง.ก็เคยประเมินว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะโตสูงกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นิดๆ แค่ตอนนี้แน่นอนว่าประมาณการ จี ดี พี ไทยในปีนี้ต้องปรับลดลงแน่นอน แต่ส่วนที่ปรับลดลงเนี่ยจะมากน้อยขนาดไหน ก็ต้องรอดูผลกระทบจากมาตรการทาริฟซึ่งก็จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง เพราะฉะนั้นแบงก์ชาติเองก็จะต้องรอดูพัฒนาการก่อนด้วยนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการที่เราได้ดูภาพรวมนะคะของสถานการณ์ทิศทางของตลาดเงินก็คือทิศทางของค่าเงินบาทเองนะคะ ที่ในตอนนี้ก็แข็งค่าแต่ก็ถือว่าเป็นการแข็งค่าล้อไปกับสกุลเงินของภูมิภาคเอเชียด้วยนะคะ ในตอนนี้ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะคะ